สวัสดีครับทุกคนวันนี้สามแสบพาเพลินจะพาทุกคนมาเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยครับ นี่นะครับ ดูเราขนของกันมาเยอะมาก
เราจะย้ายบ้าน
เหมือนเรามา10 คนนะครับทุกคนมาถึงนะครับ เราก็จะต้องมาซื้อ ค่าธรรมเนียมครับบัตรอัตราค่าบริการตรงนี้นะครับผม
สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางเข้ามาใหม่นะคะ
ต้องมาซื้อตรงนี้นะครับ
ยังไม่รู้กฎระเบียบนะคะ
กันนะครกอ่ะ
นะคะ
<laughs> ครกกับไก่
สีเครื่องปิ้งย่างท่านก็จะเดินต่อไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
นะครับแล้วก็ล งไปนะครับผม อย่างนี้
ส่วนภาชนะโฟม เรา
นะทุกคน สวยงาม ร่มรื่นมาก นะครับ จะเป็น สถานที่โดยรอบนะครับผม โดยรอบ เชิญชวนทุกคนนะครับผมมาเที่ยวกันครับ
เอาพี่ลุย
นี่ทุกคนน้ำใสมากดู
โอเค หมดเอามาหมดละเอานู่นพอ
นักท่องเที่ยวก็เยอะเลย
ฝั่งนู้น
ตรงนี้มันพอเล่นได้นะ ตอนแรกไปตรงนู้นมันเล่นไม่ได้
อุ้ยหนู
นั่งฝั่งถ้านั่งฝั่งนู้นมันก็ได้แต่ดินล้วน
ถึงมันจะกระตุ้งกระติ้งแต่ว่า
ๆเลยครับทุกคน
ก็เป็นแบบของมันอะเนาะ
ครับส้มตำ บรรยากาศน้ำตก เจ็ดสาวน้อยนะครับผม
มันจะหนัก
นะครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย มาตำส้มตำกินกัน นะครับ แขกไม่ได้รับเชิญก็เยอะจังเลย ส้มตำ โอ้ โอ้ หอบหิ้วครก ครกทุกคน เครื่องปรุง ส้มตำจานเดียวแหละ แต่ว่าหอบครกมาคิดดู ใจมันรักขนาดไหน
มันต้องเป็นของคู่ ว่าวันนี้พายุจะเข้าเหรอ พายุจะเข้าเหรอวันนี้
เขาว่าวันนี้ฝนจะตกนะ4 โมงแต่เนี่ยมันก็เกินแล้วเนี่ย
อ๋อนึกว่า4 โมงเย็น
4 โมงเช้านี่แหละ
กรมอุตุ
อืม อืม จิ้ม มากัน3คน เที่ยวกันนะครับ
น้องนาย น้องนาย ถ้าปาก้อนหินกลับบ้านเลย ไม่เล่นน้ำแล้ว ไม่เล่นน้ำก็ห้ามปาโอเค ตอนแรกเย็นดอกพอลงไปก็ไม่ค่อยเย็นแล้ว
ครับผมตอนนี้นะครับก็ใกล้จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมก็รอแฟนผมกับน้องไปเข้าห้องน้ำนะครับผมก็มาดูมุมนี้นะครับมุมนี้แสงจะโอเคหน่อยนะครับไม่มืดนะครับเนาะผู้คนก็พา ครอบครัวนะครับผมเด็กน้อยมาเล่นน้ำกันนะครับผมนี่ผมก็กำลังจะเดินทางกลับไปขึ้นรถแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น บรรยากาศรอบๆนะครับผมบางคนก็เพิ่งมานะครับผมบางคนก็เพิ่งไปแต่ตอนที่ผมจะกลับนี้ก็เวลาประมาณบ่าย 2แล้วครับผม บรรยากาศก็ค่อนข้างดีมากน้ำเย็นมากครับผมและที่สำคัญใสมากๆเลยครับ
นี่มันเป็นแอ่งไงใช่ป่ะ
ทางขึ้นก็ ค่อนข้างเดิน ไกลนิดนึงนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างชันนิดนึง บรรยากาศร่มรื่นสงบดีครับ ตรงนี้สวยมากเลยครับผม ทางเดินขึ้นผมก็เก็บบรรยากาศรอบๆมาให้ทุกคนได้รับชมนะครับ